ที่มาดูคลิปนี้ด้วยฮะ ตอนแรกไม่รู้หรอกว่าไลฟ์สดหรือยังไง นี่น้องชายหนู
ปีจ้ะ
ก็ พี่จ้า ก็ถ้ามีเสียงแบบนี้ ก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าเล่นอยู่บนที่นอน
อ่า
ก็อันนี้หมอกลง
หมอกลง
ก็นี่ตัวละครที่เราต้องไปเจอ
เอาปิจ้าคืนมา
ก็จะมีบอดี้ เอ่อ ตัวนี้ไม่รู้จักขออภัยด้วย
เออ เอสซีพี
เป็น เอส ซี พี แหละ แต่ไม่รู้จัก
เอส ซี พี ปิจ้า
เอส ซี พี
เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปด
ตัวหอยอะไรนี่
อ่ะ
ก็ไปเริ่มกันดีกว่านะฮะ
ไป
ไม่ต้องสนอะไรละ
อย่ามัวเสียเวลา
ไม่ต้องสนอะไรละ เอ๊ะ ถ้าเสียงดังไปนิดนึงนะคะ
อ่ะนี่โซนิก
เอาตัวนี้ก็
โซนิกโซนิก
เฮ้ย จึ๊บ ไปเลยทุกคน
ไปเลย
เงี้ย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 อ๋ออ๋อ
เล่นยากเป็นพิเศษแบบนี้
เงี้ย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 
อืม แบบนี้มันชนกันได้
เงี้ยโอ้โอ้ เล่น speedrun ชัดๆซอยดรีม
เล่นสปีดรัน
ซอยดรีม
โอ้ยดรีม
ดรีมโอ้ย
สปีดรัน
ไม่ชนกระตกเลย
ติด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 
ถ้าทุกคนเห็นนะฮะ
ติด
จะมีคนมาชนพี่
อืมอุตส่าห์จะชนะอยู่แล้วมีคนไทยด้วย
จริงปะ มีคนทักอ้าว
อุ้ย
อุ้ย อะไรอ่ะ
อ่ะเฮ้ย
ไม่เอ๊ะ ไม่ช้าช้า
เฮ้ยทุกคนช้า
ทำไมทุกคนช้า
เกิดอะไรขึ้น
ช้า โซนิก อุ้ย
โซนิกขึ้น
ถ้าเสียงดังก็ขอให้เบาเสียงนะคะ
เราว่าในลิฟต์ไม่ปลอดภัยเราไปอยู่หลังลิฟต์ดีกว่า
คนที่ใส่หู ก็สำหรับคน
อ้าวโซนิกจมน้ำ
ก็สำหรับ โอ้ไม่ก็
เกิดอะไร
ก็ถ้าใครใส่หูฟังก็ขอเตือนก็คือลดเสียงลงหน่อยเพราะแบบนี้เสียงดังจริง ขอเตือนไว้เลยนะคะทุกคน
นาที โซนิกมันมาหลังลิฟต์ไม่ได้ เอ้ย
ก็ขออภัยเมื่อกี้เสียงดังไปหน่อย
เบาเบาเบาเดี๋ยวเดี๋ยวคนดูหัวแตก
โอเค พี่
อะไรแล้วนาที พี่จ๋า นี่ไงคนไทยใส่หมวกคนไทย
ก็ถ้ามีเสียงอะไรแบบนี้ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ เพราะเล่นอยู่บนที่นอนไม่ได้นั่งเล่น
เล่นอยู่บนที่นอนไม่ได้นั่งเล่น แต่ดูมา ที่มีหน้ายิ้มเนี่ยเอ๊ะมาเออ ทางไปไหนนี่
อะไรอ่ะ
พี่จ๋า
อะไรกันน่ะ เหมืองเหรอ
เอ๊ะทำไมมีเสียงการ์ตูนแคท อย่าบอกแล้วว่าการ์ตูนแคทลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีกลับลิฟต์ดีกว่า
ถอย ถอย
นาทีลางสังหรณ์เหมือนว่าการ์ตูนแคทมันจะออกมาหักคอพวกเรา
นี่การ์ตูนแคทสมัยนี้กลายเป็นหนูถ้ำแล้วเหรอ
หนูถ้ำ
ไม่ใช่ดิ การ์ตูนแคทสมัยนี้กลายเป็นแมวถ้ำไปแล้วเหรอ
แมวถ้ำมาแล้วพิษ แมวถ้ำแมวถ้ำ
มันมาหักคอเราจริงๆด้วย เฮ้ยไอแมวถ้ำ
ทำ แมวทำแมวทำ
อ้าวมันหักคอฉันเรียบร้อย
เออมันหักคอฉัน โอ้โหใครล่อไอแมวท่อเข้ามาในลิฟต์
เออ โอ้ยเนาะ
อุ๊เอาแล้วไง
ก็เมื่อกี้ขออภัยด้วย
วิ่ง วิ่ง
ตายอย่างน่าสงสาร ก็เข้ามาดูระบบอะไรก่อนนิดนึง
เจ็บอยู่ไหน
ก็มาเตรียมของ
หา
ไปสู้กับเจ็บนะฮะ
หาเจ็บไม่เจอ
เจ็บ
เจ็บหาย
แมป แมปพื้นโซนิกเลยนี่ อ๋อบ้านไม้
เห็นเห็นเห็นอี
ลืมลืมซื้อเทียน คอยลืมซื้อเทียน
แต่ข่อยมีเทียน ข่อยซื้อทุกอย่างมา
โอ้ยเนาะ
ตามมา
โอเค
แต่เจ็บอยู่ไหนอะประเด็น
อยากหาเจ็บอะเจ็บ
เจ็บเขาอยู่ด้านล่าง ลงไปใหม่นะ ได้ลงสม สมพรปาก
ได้ลงสมใจ อืม อืม
เรามาเป็นดอกแฝดกันดีกว่า
โซนิกบัคเก็ตช็อต
เห็นเห็น
คืออยากลองไป map โซนิกนิดนึง
เห็นทีมะเห็น เห็นทีมะเห็นทีมะ
เห็นเห็น อยากลองไป map โซนิกนิดนึงนะ ว่าถ้าเราใช้น้ำยา
ดีด ที
ใช้น้ำยากับแบบโซนิกเวน
นะสิ ทีดีด มินมินมินเออเดี๋ยวไอ้หนูไอ้หนูท่อมาเอาพี่ หนูท่อมาเอา
ทางทันทางตัน
อิงอย่ามาอยู่แถวลิฟต์ ดูหนูท่อเอ้ยเดี๋ยวไอ้แมวท่อมันออกมาอีก
แมวถ้ำไม่ใช่เหรอเพื่อน
เออแมวทำไม่แมวท่อ
กินสิ กิน
เออเอาแล้วไอ้ไอ้แมวท่อมาแล้ว เอ้ย แมวทำเฮ้ยอยู่ในลิฟต์ไม่ปลอดภัยเดี๋ยวมันวิ่งเข้ามาหักคอพวกเราในลิฟต์
ไปซ่าก่อน
เพื่อนเราดีกว่า
แอบหลังเพื่อนอะดีสุดแล้ว
ไอ้เพื่อนโดนหักคอตาย
โอ้โห เราภาพแบบ
โดนเถื่อนโอ้
ก็สีจี๊ดจ๊าดนิดนึงฮะขอเตือนไว้ก่อนเลยห้ามเด็ก
อย่ามาอยู่แถวนี้นะ
ห้ามเด็กดูนะฮะ เพราะว่าสีมันจี๊ดจ๊าดมาก
อู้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 มาแล้วมาแล้ว
เราพุ่งออกไปเลย
มาแล้ว
เราพุ่งออกไปเลย
การ์ตูนเย็บ
พี่รอฉันด้วย
รอด นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
ของจะหายหมดแน่นอน ถ้าไม่รอดอะ
เมื่อกี้วิ่งสวนกับการ์ตูนเออไอแมวแมวแมวทำ
แมวนรกอะ
อู้ อ๋อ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 
ขออยู่นี่
คอยมีเทียนคอยถือเทียนอยู่ ตัวชมพู
ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะคะ
เออ เสียงเสียงเพลง อะไร
ตอนเนี้ย
เออแมปห้าเออไม่ใช่
อยากเจออมางัดมากเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
ถ้ำไหนกระโดดลงไป
ทำวิเศษ
อะอะ อะไรอะ ถ้ำนี้
วิอะหรือ ตัวอะไรวะ
ลงมาถ้ำแล้วเจออะไรบางอย่าง เดี๋ยวเทียนรอเลย
เฮ้ย
อย่าบอกนะว่าเพนนี่ไว้อะ
เพนนี่เหรอเพนนี่เพนนี่
เป็นเป็นพ่อ
ตรงนี้เป็นอะไรไม่รู้ดำๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรใครใคร
เพนนี่
เพนนี่เหรอ
อ้าวเพนนี่ตาย
อะอะ
เอาแล้วไงเทียนกูใช้งานไม่ได้
ช่วยด้วยฉันเดินอยู่แถวไหนทุกคน เอา อะเข้ามาหลอกฉันแล้วก็หายไปเนี่ยนะ
อย่าบอกนะว่าออกมาจำสแกร์พวกเราอ่ะ เพนนี่ไว้ชั่วร้าย
เอาเฮ้ยสวัสดี
นี่ไงเพนเพนนี่ไว้เจอละ เจอตัวละ
มันมันคลาวป่ะเพื่อน
คือไง
บักคลาวเด้อ
คนนี้มีหมัดซุปเปอร์ไซย่าด้วยใส่เสื้อ เอ็กซ์ ดี ด้วย
ไหนไหน
เอ็กซ์ ดี เนี่ย
เออถ้าใครเป็นแฟนคลับ เอ็กซ์ ดี ก็ขอฝากช่องพี่แกหน่อยนะคะ
เอออย่าลืมไปซื้อซับปรุงด้วย
ก็อย่าลืมไปซื้อเสื้อพี่แก
อย่าบอกนะว่านี่ เอสซี
นะ
พี อ่ะไหนดูหมายเลขที่ เอส ซี พี อะไร เอส ซี พี หนึ่งเจ็ดสาม
อ๋อตัวนี้ชื่อ ซี พี หนึ่งจุดสามหรอ
ไม่รู้
อ๋อ
หนึ่งเจ็ดสาม อ่ะอ่ะ
จ้องทุกคนจ้องหน้ามันเอาไว้ ทุกคน
หันหลังให้หันหลังให้หันหลังให้ โอ้สะดุ้งสะดุ้ง
ทุกคนจ้องหน้ามันเอาไว้
อย่าหันหลังให้มันไม่งั้น
ไอตัวเนี้ยห้ามหันหน้าให้ห้ามหันหลังหลังห้ามหันหลังให้มันเดี๋ยวผมหันหลังแกล้งมันดูนะ
ไม่ หันหลัง
อ๋อมันยังมีคนหันหน้าใส่หน้ามันยังมีคนหันหน้าใส่มันอยู่ มันเลยไม่ทำอะไร
จี้แบบโดนอ้าวเอาแล้วไงถือเทียนรอเลย นี่ไง
ก็ลองลองหันหลังดูนะ ไม่เคย
ดี
อืม มันมันมันจ้องฉันแล้วมันจ้องฉันแล้ว
คอเกือบมาก
เมื่อกี้ มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูนะอ้า
เมื่อกี้คอ เมื่อกี้คอเกือบหัก
โอ้ เลือดพีดเลือดพีด โอ้ my god
มีคนใส่ชุดเมดด้วย
ไหนชุดเมด
เป็นเมดเป็นเมด เอานี่ไงก็นี่หมาหมาป่าเนี่ยนี่
อ๋อ อ๋อ
เป็นหมาป่าด้วย เมื่อกี้คอเกือบหักดีนะกระดูกคอ
ใครเคยเล่นแบบนี้ก็มาเม้นบอกกันนะคะ
ใช่ หรือว่าบางคน
ถ้าใครไม่เคยเล่นก็เข้ามาเล่นกับคอยนะคะ
หรือว่า โอ้โหไอ แมวถ้ำอีกแล้วเหรอ
โอ้ยหนอนี่แสงสีมันเยอะ ไม่ค่อยชอบแมวถ้ำเลย
เดี๋ยวดี นะแม่นะแม่กันแม่
มันไม่ใช่เพลงมันไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เดดดีกันแม่
มันมัน
นาซีมานาซีดูนี่ นาซีหันมาดู
นี่เพลงมันเป็นอย่างนี้
นาซีหันมาดูก่อน ทีดีด
ยูเค ทีมึงดีดเลยมาเนี่ย อุ้ย
เอาแล้วมาแล้วไอ้แมว
ก็ขอให้
แมว
ขอให้ โอ้
ตาย
ของหาย ไม่นะ
ไม่ หายหมดเลย ดีนะมี ดีนะมีหกพันแต้ม โอ้
ทุกคนดูตังค์พี่สิคะ
โอ้ย
โอ้ my god ตังค์พี่คือแบบ
สามพัน
ว้าว
สามพันเนาะ
ดูตังค์พี่สิ โอ้ มันน่าจะบังตังค์มากกว่าแล้วฮะอ่าขอลบก่อน
ปี้จ่า
อ่าทุกคน ทุกคน ทุกคนเห็นนี่ไหม ทุกคน นี่พี่ พี่จะไปซื้อของนะ อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ต้องหยุดใช้อันนี้ก่อน หยุดใช้อ่ะเฮ้ยมีพิซซ่า
ปี้จ่าอุด่านต่อไปมาแล้วเป็นด่านของพิกกี้
พิซซ่า เออเออ
ด่านของพิกกี้
ทิกกี้ป่ะ
พิกกี้ไม่ใช่ทิกกี้ดูเยอะเกินไปเปล่า
โอเคพอถือ
อ้าว
ซื้อเทียน พิกพิกกี้ใช่ไหม
ใช่ด่านของพิกกี้ไม่ใช่พิกกี้นะ
พิกกี้ ก็ถ้าน้องพูดผิดหรือพี่พูดผิดประการใดก็ขอโทษ
ไม่ใช่พิกกี้นะเสียง
ทุกคน
เอาไงกันแน่เนี่ยพิกกี้ฮะ วิ่งแบบเดอะแฟลชวิ่งแบบโซนิก
นี่ตัวละครนี้ใครทุก ทุกคนรู้จักบ้างไหม
อ้าว
อ้าวอ๋อ ฮะ
อ่ะมาแล้ว
อ๋อ อยู่ที่ไหนอะ
เกิดอะไรขึ้น
ของอยู่ที่ไหนอะ
ทำไมเสียง
แต่ที่นี่สวยนะ
ทำไมเสียงเพลงเป็นแบบนี้
เสียงเพลงมาหลอนๆนะ ทุกคนว่าหลอนไหมคอมเมนต์มา คอมเมนต์มา
ใช่หลอนมาก <laughs>
อุ้ย
พิกกี้
อู้
อ้าวพิกกี้เป็นอะไรยืนค้าง
พิกกี้เหมือน เอส ซี พี ตัวนั้นนะ
อู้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 
ไม่ใช่ละ ไม่นะ
ต่อหน้าต่อตาน้องเลย
ของหาย ปาพิซซ่าไปให้น้อง
คนอื่นได้เทียน
โอ้ยเนาะ
เฮ้ย
คือตอนนี้ตัวละครที่เราเจอไปนะจำไม่ได้จำไม่ได้จำไม่ได้
เฮ้ย อู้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  อ๋อคุณหมาป่าชุดเมดเป็นพิกกี้
พี่พิกกี้ อันนี้จะสุ่มคนเล่นด้วย
ต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้
ก็เรามาเอาเทียนอย่างเดียวนะ ไม่มาเอาอะไรเพิ่มแล้ว เอาแค่เทียนนี่แหละดีสุด
เอาน้ำยาเพิ่มเลือดด้วยดิน้ำยาเพิ่มเลือด
ดีสุดใจ โอ้ย ข่อยมีน้ำยาเพิ่มเลือดจะก็ไม่ใช่หรอก
น้ำยาเพิ่มเลือดนี่
ก็ถ้าเสียงดัง คนที่ใส่หูฟังแนะนำฮะ
ลดเสียง
ลดเสียง
ฮะดาวต่อไปอู้อู้อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เป็นความหวังดีจาก
อันนั้นเพื่อนเจ็บนี่
ทางช่องนะฮะ เพื่อนเพื่อนเจ็บ
นี่มัน
ถ้าใคร
อ้าว
ถ้าใครรู้จักเขานะฮะ
โอ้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 
ก็ฝากคอมเมนต์มาด้วย เพราะอันนี้ไม่รู้จริงๆ
อะ อะไรอ่ะเอ้ย
เข้าไปดิเข้าไปดิ
เดี๋ยวนี่นี่มันเพื่อนเจ็บนี่
ก็ถ้าใครรู้จัก ถ้าใครรู้จักเพื่อนของเจฟนะฮะ อันนี้ถ้าทุกคนรู้จักเจฟก็น่าจะรู้จักเพื่อนของเจฟด้วยนี่
ใช่เพื่อน
เห็นเขาไหม เขาอยู่ตรงนู้น
เขามีเล่นเวียนเวียนเป็นเวียน
นี่
โน
ใช่เพื่อนเจฟหรือเปล่าขอโทษที่ไม่รู้จักนะฮะ
ตาดำๆแบบอุ๊
เพราะว่าเขาเหมือน
เอาแล้วไปดิถอย
เขาเหมือนเจฟมาก เราเลยเรียก
เอา
เขาเจฟ the Killer ฮะ
ลิฟต์ไม่มีด้วย ลิฟต์หาย
ลิฟ ขอให้ทุกคนจำยาวิ่งเร็วมา
เออ วิ่งฝ่านรก โอ้โห วิ่งฝ่านรกเอา
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เออ รอด โอ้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 อะไรเนี่ยควันเต็มไปหมด เฮ้ยโกโจ
ฆ่าฉันให้ตายดีกว่าขอร้อง
เมื่อกี้เอ้ยนี่ไงโกโจ
ฆ่าฉันให้ตายยังดีกว่าอีก
นาซีเราเจอโกโจ
back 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 back
นาซีเจอโกโจ
เนี่ยนี่คือตัวละครเดี๋ยวแป๊บนึงเข้าไป เข้าไปหาก่อนเข้าไปหาก่อนนี่เดี๋ยวมาวงให้นะว่าตัวไหนคืออะไรนะ
เออ
เนี่ยตัวเนี้ย
เฮ้ยด่านต่อไปมาแล้วนาซี
เนี่ยทุกคน
นาซีด่านต่อไปมาแล้ว
เนี่ยตัว เฮ้ยเดี๋ยวเขาไปด้วยนะอธิบายทุกคนก่อน
โอเค โอเค โอ๊ะ
ก็ใครรู้จักตัวนี้ไหมคะ
เกิดอะไรขึ้น
ถ้ารู้จักอ่ะช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะทุกคนเนี่ยตัวนี้ไม่รู้จัก
เกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆ ทำไมอยู่ๆฟ้ามืด
เนี่ยเหมือนเพื่อนเจ็บเลย เนี่ยใส่ชุดก็เหมือนเจ็บวาย
ทำไมอยู่ๆฟ้ามืด
ทุกคน
อีหยังขึ้นอ้าว
อากาศ อ้าว
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ้าว
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะถ้ามันเด้งบายบายทุกคน
เอ้า